มาวันนี้มาดูความก้าวหน้าของการรักษามะเร็งตับด้วยยาใหม่กันครับ คนไข้มีก้อนครับ สีขาวๆที่มันเด่นขึ้นมาตรงนี้เนี่ย คือตำแหน่งก้อนที่ตับครับ สีเทาๆดำๆตรงนี้คือตัวมะเร็งตับที่ตายไปแล้วตำแหน่งนี้คือตับครับตำแหน่งนี้คือก้อนเนื้อลายที่อยู่ที่ตับ ยาตัวนี้เนี่ยมันเป็นเมล็ดบีดเลยครับ มันช่วยให้ยาเคมีบำบัดเนี่ยเกาะตัวมันได้ดีแล้วอยู่ในก้อนที่ตับได้นานขึ้นครับ ผมจะใส่สายสวนไปครับ ไปฉีดสีตรงตำแหน่งตับ แล้วก็ไปให้ยาตัวนี้ตรงตำแหน่งก้อนที่ตับ ยาตัวนี้จะช่วยทำให้ยาเคมีบำบัดอยู่ได้นานขึ้นครับ คนไข้ก็มีผลข้างเคียงลดลงด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
Wow! Wow!